แกงเห็ดก่อ ใส่ อั่น ผักไทรขมขมอำลำ แหนมหมูคั้นเอง บ่มีข้าวเหนียวกินข้าวจ้าวไปก่อนเด้อจ้า มาเด้อ โอ้ย ฝูงบินต่ำคือหลายแท้ มามามาไผสิกินข้าวนำยายไก่ แซ่บๆนัวๆเด้อมื้อนี้แกงร้อนร้อนซดคำใหญ่ใหญ่ พี่ ผักติ้ว อันนี้ก็บินตรงมาแต่เมืองอุบลเด้อ มันหมดอยู่ ใส่ฟองฟิตไว้ นี่ก็ผักไทร พี่ ดอกตุ้มๆก็มีเด้อพี่น้อง แซ่บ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 มา มาแซ่บนำกัน อืม อืม ขม ขมลำ แซ่บ อืม บ่อยากกินข้าวมื้อนี้ กินเลย เอาบักพริก เจ้า แซ่บแกงเห็ดไข่ กินผู้เดียวก็แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม เว้ยใส่ไหมมึงลืม ต้มหมูกันเอง อืม บักพริกป่น กระเทียมใส่ แซ่บ วันหยุดมื้อนี่ ก็ได้มีเวลานั่งเฮ็ดแนวกินกิน บ่ได้ไปเฮ็ดงาน อืม ใส่ ม่วนใจ เขาอยากใส่มือเลยอยากกินผู้เดียว อืม อืม แซ่บ ยังไม่บอกเอา ตากผ่านไหมแล้วกัน
อะไร
เผ็ด น้ำตู้เย็นแม่ดิ ไปเลย จำตู้เย็นไม่แม่เนี่ย กัดปักพริกพ่นเผ็ด โซ่ตุนห้วน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อขอกินข้าวก่อนเด้อจ้าทุกคน แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย